สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องดูดวงแห่งการ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะ วันนี้แม่หมอจะทำ random ค่ะ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า อะไรอะไรนะ ที่ทำให้เขายังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์นะ อะไรที่ทำให้เขายังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ โอ้ ความปรารถนาดี ทั้งคุณและเขามีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน มีใจตรงกัน มีอะไรที่คลิกกันหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่มีโมเมนต์อะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่ทำให้เขาหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขารักก็คือรัก เขาแม่หมอมองว่าคือเขาตกหลุมรักคุณไปแล้ว รักก็คือรักไม่มีอะไรที่จะต้องมามีข้อจำกัดในความรักครั้งนี้นะคะ แม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณมากกว่า ที่จะเครียดเรื่องอื่นนะเขาคิดถึงคุณมากกว่า จนนอนไม่หลับ คิดถึงมาก และคุณกับเขาคือโชคชะตาของกันและกัน ที่จะทำให้มารักกันคิดถึงกัน และตอนนี้เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ คุณดูดีอ่ะ คือคุณเป็นคนที่ถูกอกถูกใจเขามากๆอ่ะ The Star นะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆ ทั้งคู่หรือคุณหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีสปอตไลท์ส่อง มีคนรู้จักเยอะ เป็นคนของเป็นคนที่เป็นที่รู้จัก เป็นหมู่มากทางสังคม สังคมดีมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ และตัวคุณเองที่ทำให้เขายังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือคุณสวยหล่อถูกอกถูกใจเขามาก และคุณเป็นตัวของคุณเองที่ทำให้เขา <laughs> ที่ทำให้เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตต่อไป และอยากได้ใจคุณมากๆ อยากให้คุณหลงรักเขาคนเดียวเช่นกันที่แบบเขารักคุณคนเดียวนะคะ ตอนนี้เขารักคุณคนเดียวนะถึงแม้ว่าเขาจะมี commitment ซีเรียสจริงจัง หรือคุณจะมี commitment ซีเรียสจริงจัง หรือจะมีทั้งคู่ หรือไม่มีใดๆก็ตาม ความรักก็คือความรัก เขาจะไม่มา เขาเรียกอะไรนะ จะไม่มาก้าวก่ายนะคะ จะไม่มาก้าวก่าย ไม่มาล้ำเส้นคุณ แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง รักไหม รัก และอะไรที่ทำให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือคุณ ตัวคุณเองที่ทำให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขารักคุณ เขาทั้งรัก และผูกพันกับคุณ มากๆเลยทีเดียวนะ ให้เห็นไพ่มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดเหลือง ตอนนี้แม่หมอก็ถูก ระงับการสร้างรายได้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่แม่หมอก็ยินดีนำเสนอเรื่องราวที่ FC ของแม่หมอทุกคนที่อยากจะรู้ว่า อะไร ทำให้เขายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือความรักความผูกพันและตัวคุณนั่นเองนะคะ